รถพ่วง โอ้โหรถอกพ่วงอ้อยล้มฮะอ้อยล้ม อุ้ยไม่ใช่อ้อยล้มรถพ่วงล้มรถพ่วงคว่ำ นี่ฮะโอ้โห โอ้โห ดูดิ นี่ฮะ ดีนะแม่ไม่ล้มล้มแต่ลูกนะฮะ มันเกิดอะไรขึ้นครับ ต้องมีอะไรสักอย่างนะฮะถนนเต็มสองเลนเลยเนี่ยนี่ฮะ ไปแล้ว รถขยับได้แล้ว ผมว่าน่าจะมีเกิดอะไรอุบัติเหตุสักอย่างนี่แหละอยู่ตรงถนนเนี่ยเพราะว่ารถติด ถนนเส้นนี้รถไม่เคยติดนะฮะ
รถติดนั่นแหละพ่อ
อ่ะติดอีกแล้ว ลักษณะอย่างนี้มีสองทางให้เลือก ถ้าไม่เกิดอุบัติเหตุก็ เขาทำถนน มืดแล้วด้วยไม่รู้ว่าจะถ่ายเห็นหรือเปล่านะฮะ ทำไมมดออกข้างนู้นน่ะรถคันนั้นน่ะ ไปได้เหรอ ยังไง ไปมุดเข้าขวาเขาอีก ไปเบียดซ้ายเขาอีกแล้วคันนั้นน่ะ ไม่ดูเลย อ่ะไปไม่ได้เห็นไหมล่ะ ไปครับตามไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ได้ตามไปดูเราจะไปทางนี้อยู่แล้ว อ๋อครับรถก็มุดซ้ายมุดขวาไป อ๋อมีไฟเลนด้วย น่าจะเกิดอุบัติเหตุนะครับข้างหน้า ดูแล้ว แต่ว่ามันมืดแล้วดิครับมันจะเห็นหรือเปล่า นะครับถนนทางเข้า อำเภอห้วยพึ่งนะครับเนี่ยสมเด็จห้วยพึ่ง ตรงจุดนี้ตรงนี้น่าจะเป็น แถวบ้านไซงามนะครับ ตรงร้านไดนาโม นี่ไฟวิบวับวิบวับ โอ้โหรถติดยาวเลย เอ้ย ไปไปไป ไหนไปดูดิมีอะไร นะครับ มีคนมีพนักงานโบกรถให้ด้วย อ๋อเหตุข้างหน้าอุบัติเหตุข้างหน้าอ๋อป้าย ขึ้นป้ายเลยมีอุบัติเหตุจริงๆด้วยฮะ ไม่รู้รถอะไรโอ้โหดูรอยแล้วมีรอยแล้วฮะ โอ้โหรอย นะครับรอย น่าจะเป็นรถใหญ่นะฮะเนี่ย นี่ไงว่าแล้ว รถพ่วงเหรอ รถพ่วง โอ้โหรถพ่วงอ้อยล้มอ้อยล้ม เฮ้ยไม่ใช่อ้อยล้มรถพ่วงล้มรถพ่วงคว่ำ นี่ฮะโอ้โห โอ้โห ดูดิ นี่ฮะ ดีนะแม่ไม่ล้มล้มแต่ลูกนะฮะ อ่าฮะขอให้คนขับปลอดภัยนะครับผม เราก็ไม่ได้ลง เราจะไม่ลงจอดถ่ายนะฮะเพราะว่าเพราะว่ามันมืดแล้วฮะ อ่าครับผมขอให้คนขับปลอดภัยนะฮะ